รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คนไม่มีหัวใจ ที่ใครต่อใครตัดสิน คำที่เธอนั้นได้ยินเขาพูดถึงคนอย่างฉัน คนจะเลวหรือดี เหตุผลก็มีทั้งนั้น มองจากคนละมุมกันย่อมไม่มีวันเข้าใจความรักที่ตามหาหวังว่าจะหยุดที่เธอ แต่คิดอยู่เสมอวันกลัวว่าเธอ ไม่อาจจะรับได้ คนไม่ดีคนนี้มีสิทธิ์รักเธอหรือเปล่า หัวใจเปื้อนข่าวได้โอกาสจากเธอหรือไม่ ชีวิต วันนี้ ต้องการมีคนสุดท้ายเพื่อล้างมลทินหัวใจ มีรักจริงๆเหมือนใคร กับเธอ ฉันไม่มีหัวใจ กอดใครเพื่อหลอกเท่านั้น ใช้ความรักเหมือนทางผ่านใช้กายตัวเองไขว่คว้า คนอื่นมองฉันไร ไม่แค่ไม่มีปัญหา เธอผู้เดียวสำคัญกว่าหวังเพียงแค่เธอเข้าใจ คนรักที่ตามหาหวังว่าจะหยุดที่เธอ อยากรู้อยู่เสมอว่าคนอย่างเธอ ยินดีจะรับไหม คนไม่ดีคนนี้มีสิทธิ์รักเธอหรือเปล่า หัวใจเปื้อนข่าวได้โอกาสจากเธอหรือไม่ ชีวิต วันนี้ ต้องการมีคนสุดท้ายเพื่อล้างมลทินหัวใจ มีรักจริงๆเหมือนใคร กับ เธอ ขอเป็นคนใหม่ ให้วันที่เลวร้ายจบ ที่เธอ
All New Corolla Altis So Excited.
พร พร วันนี้ไม่ทำโอทีเหรอจ๊ะ
ไม่จ้ะพี่แบงค์พอดีมีคนมาจ้างฉันแก้เสื้อตั้งหลายตัวแน่ แล้วเขาจะเอาพรุ่งนี้ด้วย
อืมงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะ
จ้ะ
<laughs> นี่ อย่าโหมนักเลยลูกเดี๋ยวจะไม่สบาย
แม่ก็รู้ว่าพรทำแบบนี้ทำไม พรไม่อยากอยู่ที่นี่ถ้าพรมีเงินเมื่อไหร่พรจะพาแม่ไปอยู่ที่อื่นนะ
อย่าพูดอย่างนั้นลูกแล้วถ้าเกิดว่า น้านบได้ยินเข้าจะเป็นเรื่องอีก
พรไม่เข้าใจทำไมแม่ต้องยอมมันด้วย งานการก็ไม่ทำวันๆเอาแต่กินเหล้า
บางที มันอาจจะเป็นเวรกรรมของแม่ก็ได้ลูก
ไม่เป็นไรจ้ะแม่ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น
ทุกอย่างจะต้องดีขึ้น
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอให้หนูกับแม่ มีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยเถิด สาธุ
ฤทธิ์เยอะนะมึงเนี่ยฮะ
ไปพร ไปพรลูกแม่ ไปนะ
โอ้ย
ไปพรลูกไปพร อย่าทำอะไรใบพรเลยนะปล่อยใบพรไปเถอะฉันขอร้องอ่ะ
มันไม่ใช่เรื่องของมึง
ใบพรหนีไปลูกหนีไป อย่าทำให้ลูกฉัน
ไอ้กู
ไปช่วยฉันด้วย
เกิดอะไรขึ้นนะพร
พี่แม่พี่แม่ช่วยฉันด้วย
พี่พร
ไป
ขึ้นรถมาก่อนเร็ว
ไปเร็ว
เอ้ยพร หนีไปไหนมึงจะกลับมานะมึงกลับมามึงตาย
ไปพรหนีไปลูกหนีไป คุณพระคุณเจ้า คุ้มครองใบพรด้วยเถอะ
ที่แท้เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นี่เอง แล้วพ่อจะทำยังไงต่อไป จะไปแจ้งตำรวจไหม เดี๋ยวพี่พาไป
พ่อเคยแจ้งแล้ว ทำอะไรมันไม่ได้
หมายความว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกเหรอ
ถ้าเกิดพรกลับไป พรตายแน่ๆ
พรพรจำออมได้ไหม ตอนนี้ออมทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ได้เงินเดือนหนึ่งเป็นหมื่นๆ พรไปอยู่กับออมก่อนก็ได้ เดี๋ยวพี่ช่วยฝากงานให้
พรไปได้จริงเหรอ
จริงสิ พี่จะโกหกพรทำไม
แต่ว่า พรเป็นห่วงแม่
นาวิไลเขาเลี้ยงนานบอยู่ นานบไม่กล้าทำอะไรหรอก เอาตัวเองให้รอดก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมารับแม่ไปอยู่ด้วยกันก็ได้
คนไม่มีหัวใจ ที่ใครต่อใครตัดสิน คำที่เธอนั้นได้ยิน
สวยๆอย่างน้องเนี่ย
ไม่พูดถึงคนอย่างฉัน
มีผู้ใหญ่อยากจะเลี้ยงเยอะ
ฉันน่ะเด็กเที่ยวไม่ใช่เด็กขายเว้ย
เหตุผลก็มีทั้งนั้น มองจากคนละมุมกันย่อมไม่มีวันเข้าใจความรักที่ตามหาหวัง